สวัสดีครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ ตอนนี้มาซุ่มยิงปลานะครับ แต่ว่าเห็นแต่ปลากระสูบครับ นี่ครับ นี่ตัวหนึ่งครับ ผมลอยอยู่นี่ตัวหนึ่ง เป็นปลากระสูบครับ อยู่พุ้นกับกระสูบใหญ่ครับ นะครับ ตรงนั้นปลากระสูบใหญ่นะครับ มาซุ่มยิงปลานะครับ มาส่องเบิ่งปลาชะโดแต่บ่เห็นครับ เห็นแต่ปลากระสูบก็เลยว่าสิลองยิงปลากระสูบใหญ่นี่แหละ เดี๋ยวนั่งเบิ่งตัวใดมันใหญ่แฮงจึงยิงนะครับ นี่ครับ โอ้ นี่ นี่ ใหญ่แล้วครับ ตัวนี้ใหญ่เลย ใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะลองยิงครับ บ่ได้ติดกล้องนะครับ บ่ได้ติดกล้องใส่ปืนนะครับ ยังบ่เฮ็ดไอ้ขาจับกล้องใส่ปืนนะครับ โอเคครับ มากับปืน นี่ นี่ ชะโด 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 โอ้ ชะโดขึ้นต่อหน้าเลย คาแต่ไทย นี่ครับ นี่จิบน้ำแล้วครับ ปลาชะโดครับ อันนี้ชะโดครับ นี่ ติงบ่ได้ครับ ตอนนี้ติงบ่ได้ ปลาชะโดก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าปลากระสูบน่ะตัวใหญ่แฮงครับ ไปแล้ว ชะโดไปแล้ว โอ้ ชะโดก็มีครับ หากะมานั่งนะครับ นี่ เดี๋ยวเบิ่งจังหวะ เดี๋ยวสิยิงปลากระสูบซะก่อนนะครับ พู้น ปลากระสูบอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่เข้าไปอีกแล้ว นั่น ปลากระสูบครับ โอเคครับ มากับปืนช่างกิ รางอลูมิเนียมกลมช่างละ ท้ายช่างกินาแก ว่าสิมาแหกหมานครับ ยังบ่ทันได้แหกหมานจักเทื่ออยู่ปืนตัวนี้ ปืนกาดเลดนะครับ โอ้ ปลาชะโดเมื่อกี้นี่ก็ตัวน้อยโพดเนาะ ชะโดก็มีนะครับ ปลากระสูบก็มี โอเคครับ เดี๋ยวทดสอบยิงปลากระสูบก่อนนะครับ เดี๋ยวยิงซะก่อนจั่งว่ากันครับ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดไอ้จับโทรศัพท์ใส่กับปืนนะครับ เดี๋ยวผมยิงซะก่อนจั่งมาว่ากันถืกบ่ถืกนะครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับผม หมายน้ำจันหลงครับผม ครับผม อ.โบ้พาหมานครับ จัดไปแล้วนะครับ ปลากระสูบครับ จัดไปแล้ว นู่นครับ อยู่ตรงนู่นครับ บ่ได้จังหวะยิงนะครับ เพราะว่าบ่ทันได้ติดไอ้ตัวกล้องนะครับ บ่ทันได้ติดตัวกล้องใส่กับปืนนะครับ เลยบ่ได้จังหวะยิง พู้น พู้น นี่ครับ ปลาอยู่นี่ครับ นี่ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ยิงแล้วก็ได้ดึงออกมาไว้นะครับ เพราะว่าย่านมันไปของทางอื่นก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ ปลากระสูบครับ เห็นปลากระสูบมันตัวใหญ่ก็เลยยิงปลากระสูบซะก่อน อ้าว จะไปติดมองเพิ่นแล้วเนาะ ลูกก็ได้ ดึงไปแฮงหลายลูกสิติดมองเพิ่นเลย นี่ครับ ยิงจากพุ้นนะครับ ยิงบ่องไม้โค้งๆ นั่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ แหกหมานแล้วครับ ปืนช่างกินาแกแหกหมานมาแล้ว เมื่อกี้นี่ยินเสียงปลากระสูบสาบ ไอ้ปลาชะโดสาบข้างในนี่นะครับ โตอันมาขึ้นมาบ่อนวางหนึ่งหั่นละครับ ยินเสียงมันสาบอยู่ข้างใน เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอยู่ แต่ว่าตอนนี้โน่นพู้น ปลากระสูบตัวนั้นยังอยู่ ตัวนั้นตัวน้อยนะครับ ยิงตัวใหญ่ซะก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเอาปลาก่อนครับ ใส่ละปลา นี่ครับ เดี๋ยวเอาปลาก่อนนะครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าป่านะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเข้าป่า โอ้ เว้าก็บ่ถึก <laughs> โดนแล้วนะครับ บ่ได้ออกคลิปโดนแล้วนะครับ มื้อนี้ว่างนะครับ มื้อนี้ว่างก็เลยพาพี่น้องมาเข้าป่า เอาปืนใหม่มาลองครับ นี่ครับ ปืนกาดเลดนะครับ ท้ายกาดเลดจากช่างกินาแก ปืนยิงปลา ไอ้รางนี่น่าจะเป็นของช่างละนะครับ รางอลูมิเนียมกลมของช่างละ อ.โบ้พาหมานเป็นคนยิงครับ นี่ครับ นี่ ปลามาจ่อปลาชะโดนั่นแหละ แต่ว่าปลาชะโดมันตัวน้อยนะครับ เลยเห็นปลากระสูบมันตัวไข่ใหญ่เนี่ยก็เลยยิง นี่นะครับ โอ้ ปืนบ่ได้ปืน นี่ <laughs> บ่เห็นปืนจ่อย นี่นะครับ อยากให้เห็นปืนซื่อๆ ดอกหวานะครับ ปืนช่างกิ ท้ายกาดเลดช่างกินะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ยิงห้อยเอาเหงือกเลยนะครับ ยิงห้อยเอาเหงือกเลย นี่นะครับ ถือว่าตัวใหญ่อยู่นะครับ 4 3 4 นิ้วนี่ละได้อยู่ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวพาเข้า หมายกันต่อนะครับ เดี๋ยวไปจอบเบิ่งปลาชะโดน้อยตัวนั้นมาสิมาอีกบ่ ถ้าบ่มาก็ยิงปลากระสูบครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ แหกหมานแล้วตัวหนึงนะครับ กับปืนช่างกิ โอเคครับ ครับผม อ.โบ้พาหมานครับ ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วนะครับ ได้ปลา ตัวเดียวครับ ได้ปลาตัวเดียว ปลากระสูบนะครับ เดี๋ยวสิเอาออกมาให้เบิ่ง นี่ครับ สิสั่งหรือบ่สั่งเดี๋ยวจั่งว่ากัน ปลากระสูบตัวเดียว มื้อนี้ได้ของกินครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับ โอ้ จนแห้ง <laughs> นี่ได้ปลากระสูบตัวหนึ่ง อันนี้ของแถมครับ นี่ของแถมกับพอจะได้ลาบ พอจะได้ลาบอยู่ดอก มื้อนี้ลาบของแถมซะก่อนครับ มื้อแลง ปลากระสูบนี่ค่อยว่ากันมื้อใหม่ <laughs> อีหยังคือมีฮอดตะไคร่นี่ โอ้ มันแล่นเข้าตำมองห่างเลยนี่ โอ้ แต่แท้ เป็นตะข่ายนะครับ เป็นมองเก่าแล้วนะครับ ใส่แล้วบ่กู้คืนพร้อม เก่าแล้วก็ทิ้งไว้หั่นเลย โอ้ ด้วยกัน มันแล่นตำมองห่างตอนที่ยิงนะครับ นี่นะครับ ห่างไหนวะ โอ้ย มันก็หลายแต่มองห่าง มันแล่นตำมองห่างตอนที่ผมดึงมานะเด้นี่ ผมดึงลูก ผมดึงปลาเข้าฝั่ง แล้วก็เปิดถ่ายคลิปนะ มันก็เอามองผมบ่ นี่นะครับ ยิงถึกตรงนี้นะครับ แผลทางเข้า ทางกระพุ้งแก้มพอดีเลย นี่ แล้วก็ยิงเฉียงๆครับ มันออกตรงนี้ครับ ออกตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้ฮูออก ทางนี้ฮูเข้า ถือว่าใหญ่อยู่ บ่มีปลาครับ ปลาชะโดก็มีแต่ตัวน้อยๆ เขาจอมยิงปลาชะโดอีกก็บ่ขึ้นมาจ่อย เพิ่นก็ได้ ไปหายใจอยู่ในป่า ก็เลย ว่าสิยิงปลาสูดอีกก็มันบ่มีตัวใหญ่เลยเด้อครับ นี่ได้อยู่ 4 นิ้ว ฝ่ามือหนึ่งได้อยู่ บัดที่นี่ แม่นี่ตัวสำหางมันนี่ปลากระสูบมาลอยอีกก็ได้ ผมก็เลยบ่ยิง เป็นว่ามื้อนี้ได้ตัวเดียวนะครับ กับผลงาน เจิมปืนใหม่ มันบ่มีปลาก็เลยไปเจิม ปลากระสูบ กับเจิมปืนใหม่ของอ.โบ้พาหมานครับ รางช่างละ ท้ายช่างกินะแก ถือว่าหมานอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ามี ฮอดยามปลาชะโด มีปลาชะโดให้ยิง เดี๋ยวสิทำคลิปยิงปลาชะโดลงสู่เบิ่งนะครับ เป็นว่ามื้อนี้ลากันไปก่อนกับปลากระสูบตัวเดียว <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ ฝากติดตามกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย อ.โบ้พาหมาน อีสานบ้านเฮาครับผม